ในคลิปนี้ผมมารีวิวอาวุธใหม่ Anchor และ perk ใหม่ที่เข้ามาจะเป็นยังไง ไปดู ก่อนจะไปดูคลิปกันตอนนี้ Nimo Shop มีบริการแบบ Hunty Zombie แล้วนะ มีบริการจำหน่ายไอเดียอาวุธ และบริการรับฟาร์มไอเทมต่างๆ และยังมีบริการ map อื่นอีกเพียบ หากสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลย โอเคผมซึ่งหลักๆคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผมก็คือการรีวิว Anchor นั่นเองนะผมหรือว่าสมอเรือ หรือว่าอะไรก็ตามที่เราเรียกกันนะผมก็คือสมอเรือแหละนะ ซึ่งสมอเรือเนี่ยจะอยู่ในระดับ mythic นั่นเองนะครับผมซึ่งก็หวังว่ามันจะดีนะสำหรับ Anchor นะครับผมโอเค ก็นอกจาก weapon แล้วเนี่ยผมก็ยังมี perk ใหม่มานั่นเองนะครับที่น่าสนใจเลยก็คือ damage shield วันนี้นะครับผมระดับ mythic นะ ซึ่งอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะและอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ Last Hope นั่นเองนะครับซึ่ง Last Hope เนี่ยความสามารถมันก็คือ เวลาเราใช้เนี่ยจะปล่อยเป็นสายฟ้าลงมานะครับใส่พื้นนั่นเองนะ ซึ่งมันจะทำให้มี damage เป็นวงๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าซอมบี้เนี่ยเข้ามาเหยียบมันก็จะโดนเป็น damage dot นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็สำหรับ damage shield เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับสถานะรวมถึงเราด้วยนะ ตีไวแล้วก็ทำให้ถึกขึ้นนั่นเองนะครับผม Haste and Defense to all teammate นั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราไปลองให้ดูนะครับ โอเค ก่อนอื่นเนี่ยผมเรามาสุ่มเอฟเฟกต์กันสักนิดนึงเลยกันนะครับสำหรับ Anchor นะ หวังว่าจะได้สักนิดนึง ขอแบบสีแดงๆนี่ครับแค่นั้นเลยนะทำไมดูเงียบกริบ มีไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไง Anchor โอเค มีนะครับ เอาเข้าตู้มาแล้วนะ ถ้าได้เป็น mythic ยิ่งดีเลยนะครับ นี่ไงมาแล้วคาว โอ้โห อยากได้สีแดง อุ๊ย มากันติดๆ น้ำ ขอสีแดงได้ไหมล่ะ ไฟอ่ะ อยากได้ไฟอ่ะ โคตรเท่อ่ะ คาวมาซ้ำอีกแล้ว ขอไฟได้ไหม ไฟไม่ก็สีแดงสักอย่างหนึ่งขอร้อง หมดกี่ล้านเนี่ย ผมเริ่มที่15ล้านนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมดกี่ล้านหรือกี่แสน โอ้สุ่ม skin ที่ไรหมดตูดตลอด เสียเยอะ เสียเยอะตลอดเนี่ยครับ อุ้ย โอ้โห mythic โอ้โหเดี๋ยวเป็นดาบใหญ่มาเฉยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเนี่ยโจ๊กเกอร์มาแล้ว โอเค โอ้โหแต่สีแดงไม่มาเลยอยากได้ไฟมากเลย ไฟน่าจะโคตรเท่อะเอ้ยเออแต่น้ำก็น่าจะเท่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นสมอเรือใช่ไหมเออว่ะน่าสนใจอ่ะอีกสัก5รอบแล้วกัน ถ้าเกิดไม่ออกผมลองใช้เป็นน้ำดีกว่าน่าจะเท่เหมือนกัน 4 5เรียบร้อยครับผมรวมๆแล้ว1ล้านพอดี โอ้โห ใช้ตังค์สิ้นเปลืองเหลือเกิน มา ขอดูหน่อยดิ นี่เนี่ยผมนี่ Anchor Water เอาโอ้โห ดูสภาพ ขออนุญาตปรับแป๊บนึง เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เหรอ หรืออะไร อ๋อ นี่ไง ดี โอ้โห ก็เท่อยู่นะ เออ ก็ใช้ได้อยู่นะผม เข้ากันด้วยนะ เป็นแบบน้ำๆนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเรามาสุ่ม trade กันหน่อยดีกว่า มาดูว่าจะหมดกี่อัน เริ่มต้นที่1,769อ่ะ มาดูกันนะครับ Anchor นี่ระดับ mythic ก็เป็นไปได้ก็อยากได้เป็น Prodigy ไปเลยนะครับ ยาวๆไปนะครับ ยาวๆไป โอ้ Fortune มาบ่อย โอ้ย Beast มาแล้วแรก Beast สัก3ทีแล้วเลิกแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่า Beast ได้ครบ3รอบผมก็ขอใช้เป็น Beast ไปแล้วกัน โอ้ย Beast ที่2มาแล้ว Beast ต่อไป ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ผมก็ใช้ Beast ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ไงมาแล้วไอ้อันนึงอีกอันนึงอีกนั่น มาไวมาไวรอบนี้ โอ้โห Fortune ยังไม่มา เดี๋ยวเร็วโอ้ยบีทมาอีกแล้ว อีกทีอีกทีอีกทีสุดท้ายจริงๆละ อาวุธมันเท่ด้วยครับโอ้โหมาไวเหลือเกินอ่ะอีกรอบอีกรอบสุดท้าย <laughs> สุดท้ายจริงๆขอร้อง ขอร้อง Prodigy please โอ้โห intelligent please bro อือหือ intelligent อีกแล้ว Fortune เฮ้ยทีนี้บีทเงียบเลยว่ะ เกิน100อันแล้วไหมโลตอนนี้ โอ้โห นี่ไงโอเคพอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับบีทก็ไว้เท่านี้ก่อนนะซึ่ง perk ที่ผมใส่เอ้ยไม่ใช่ cosmetic ที่ผมใส่ไปเนี่ยก็จะมี Magician Hat กับ Comedy Mask นะซึ่งเวลาเราเอาไปคิดจริงเนี่ยเราก็จะลบ10 damage นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูเลยนะครับ เอาเป็นโหมดแคมเปญปกติแล้วกันนะครับก็เป็น school normal ไปแล้วกันนะครับก็ตัดไปในเกมเลยครับผมไปมาแล้วนี่เอาแล้วทำไมมี cosmetic วะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคก็เรามาดูที่ท่าตีปกติก่อนแล้วกันนะว่ามีกี่ท่านะ1 2 3 4 1 2 3 4โอ้โหแล้วเอฟเฟกต์คือโคตรกว้างเลย2 3 4 feel แบบปานวาลีอะไรอย่างงี้เลยไหมโคตรเหมือนโอ้แล้วใส่ cosmetic นี้คือไม่ใช่ใส่เอฟเฟกต์นี้คือเหมือนมากๆเลยนะ ทำเป็นเล่นเนี่ยครับผมแต่สวยนะชอบเลยครับชอบความสวยงาม1 2 3 4แล้วคือตีก็คือไม่ได้แย่เลยนะความเร็วในการโจมตีเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไวพอสมควรเลยนะเอาจริงๆแล้ว1 2 3 4โอเคเดี๋ยวไปลองตีกันดูหน่อยแล้วกันนะครับ1 2 3โอ้โห ตีทีละ6นะครับผมสำหรับ trait ของบีดนั่นเองนะซึ่งก็ถือว่า damage ก็พอจะได้ไหม น่าจะปกตินะครับผมพอๆกับพวกกรรไกรหรือว่าเคียวอะไรพวกนี้แหละนะครับประมาณนั้นเพราะว่าปกติเคียวกับกรรไกรผมเนี่ยเป็น Prodigy นะมันเลยเป็น damage 7นะโอเค ก็สำหรับ skill ของ สมอเรือหรือว่า Anchor นะครับมี3 skill ก็คือ Z X C นั่นเอง skill Z เนี่ย Warrior Mode skill X Water Erupt และ skill C Water Dance เราไปดูที่ skill แรกนะครับ Warrior Mode ไปเดี๋ยวดิ เฮ้ย ฮะเป็นแบบเพิ่มเลือดอ๋อเพิ่มเลือด100 HP นะครับนี่ดูตรงซ้ายล่างนะครับ โอเคโอเคถือว่าเป็นโอเคผมเข้าใจแล้วไอ้ perk ที่มาใหม่เนี่ย damage shield เนี่ยมันมาสำหรับเพื่อ Anchor นี้เลยเนี่ยผม เฮ้ยแล้ว skill นานมากเลยนะหรือว่ามันเป็นถาวรผมว่ามันน่าจะเป็นถาวรแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราโดนซอมบี้ตีเนี่ยมันก็จะหายไปตามนั้นผมคิดว่าใช่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วดูนะครับ อ๋อโอเคมันมี skill รีนะครับผมโอเคก็ประมาณ skill ก็คือใกล้จะรีเสร็จแล้วมันถึงจะ เลือดหายนั่นเองนะครับโอ้ยก็ดีอยู่นะตัวนี้ตัวแท้งแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวลองดูอีกรอบปึ้งนี่แล้วคือมีแบบเอฟเฟกต์ โคตรเฟี้ยวเนี่ยผมขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงเด้โคตรเท่อะเท่จัดโอ้โห เดี๋ยวมาดู skill ต่อไปนะผม skill X Water Erupt โอเคก็เดี๋ยวมาดูว่ามันคือท่าอะไรกันแน่หนึ่งสอง ตึมโอเคก็คือเป็น skill X เนี่ยครับผมเป็นแบบทุ่มพื้นเป็นแบบ LE วงเล็กๆนะครับผมด้านหน้าเราเท่านั้น โอเคพอเข้าใจอยู่นะ ซึ่งก็เป็น <laughs> skill ที่ไม่ได้หวือหวาเลยนะ เป็น skill แบบโง่ๆเลยแต่เหมือนจะรีไวอยู่นะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบตึ้ง เนี่ยผมดูหลอดกำลังขึ้นมาเฮ้ยก็ถือว่าไวนะครับสำหรับ skill นี้แล้วก็ damage เนี่ยก็30ก็ถือว่าก็โอเคนะแต่ว่านี้คือผมมี cosmetic เพิ่ม damage ด้วยนะครับต้องไปหักลบกันด้วยนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวลองให้ดูนะครับอีกรอบ Water Erupt ปึ้งก็ถือว่าเท่อยู่นะ แต่คือ <laughs> มันดูแบบ ไม่ได้เก่งเท่า อาวุธอื่นๆนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยได้เป็นสายแท้งนะ เนี่ย มาก เท่เลยเอาจริงผมว่าเท่เลยแต่คือ skill เนี่ยไม่ได้หวือหวาเลยนะครับสอง skill นี้ก็คือง่ายๆเลยแล้วต่อไป Water Dance skill ท้ายเดี๋ยวมาดูว่าทำอะไรได้ ฮึบ ฮึบ โอเคก็คือเป็นแบบ อารมณ์เหมือนเคียวแต่ว่าเป็นเคียวที่แบบค่อยๆตีอ่ะ ตีแบบ slow life ค่อยๆตีแบบ ตึ๊บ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 เนี่ยผมแบบง่ายๆเลย ผมว่ามันก็น่าจะเป็น เป็นทางเลือกที่น่าจะโอเคอยู่นะ สำหรับพวกที่แบบสายเปิดสายแท้งอะไรเงี้ยแบบตายยากๆอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะแล้ว skill เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่ารีช้าขนาดนั้นนะครับผมสำหรับ skill C เนี่ยยิ่ง skill X เนี่ยยิ่งไวเลยนะครับแล้วลองดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะรีกลับมาที่เดิมไหมเลื่อนไม่ดีนะครับผมก็มันก็จะอยู่เป็น100ไปอย่างนั้นนะครับผมประมาณนั้นโอเค ก็ลอง skill Water Dance ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับผมมาอุ๊ยอะไรเนี่ย ทำไมโมเดลเป็นงี้ <laughs> เดี๋ยว what the fuck bug หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูนี่ โอ้โห ก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมสำหรับ skill C แต่ก็คือมันก็ไม่ได้หวือหวานั่นเลยครับอย่างที่ผมบอกไปนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูที่ perk กันหน่อยดีกว่านะครับผมสายล่างนะครับ damage shield นะลองกดใช้ดีออร่าอู้โอเค ทำให้รับ damage น้อยลงไหมนี่ครับผมอุ้ยถ้าไม่รับ damage เลยดูดิ ดูซ้ายล่างนะครับรับ damage น้อยมากๆนะ เราเหมือนน่าจะมีเกราะเสริมนะครับผมนี่แล้วก็ทำให้เหมือนวิ่งไวนิดนึงด้วยปะแล้วก็ตีไวนิดนึงนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวดูนะน่าจะทำให้วิ่งไวนะครับนี่เห็นปะวิ่งโคตรไวอะเห็นปะ คือเป็นตัวที่เอาไว้ buff ทีมโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับตัว Ensure นะแต่ก็ใช้คู่กับ perk damage shield เนี่ยเข้ากันมากๆเลย นี่ปุ๊บมันจะมี stun ด้วยไหมสำหรับท่า Water Dance เนี่ยเพราะว่าเหมือนตัวเขาจะไม่ได้สวนเลยนะ พวกซอมบี้เนี่ยแล้วคือ skill เนี่ยกว้างมากๆเลยผมว่าเดี๋ยวลองดูเช็คระยะหน่อยนะโอเคก็คือไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ก็พอได้นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปรอดูที่ ulti กันเลยแล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ได้ ulti เลยไปเอาแล้วก็เรื่องการเก็บ stack ulti เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยนะดูดิตีปุ๊บเด้งเด้งเด้งอย่างนี้เลยนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนี่ยครับ นี่ปับปับปับโอเคเนี่ยเราได้ ulti แล้ว มาเดี๋ยวเราลองดู ulti กันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์ห้องนี้ก่อน มาสำหรับ ulti ของเอ็นชอจะเป็นไง นี่มาแล้ว โอเค แบบนี้เลย โอ้และเอฟเฟกต์นี่คือเข้ากับคอน <laughs> เอฟเฟกต์เข้ากับ เอฟเฟกต์ของอาวุธมากๆเลย ดูดิ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ Anchor ก็ถือว่า สวยงามนะครับผมสำหรับอาวุธที่ทำภายใน1อาทิตย์ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะ แต่ก็ยังไม่ได้ลองโหมดใหม่นะครับที่เป็นโหมดของ Infinite นะครับ ก็ทุกคนก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมสำหรับโหมด Infinite ก็ สามารถมาคอมเมนต์ให้ความคิดเห็นกันได้นะครับว่าสนุกไหมนะครับสำหรับโหมด Infinite นะซึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะแบบเปื่อยนะครับผมน่าจะน่าเบื่อแบบ น่าเบื่อเลยแหละผมว่านะเพราะว่ามันเป็นโหมดที่แบบเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นแบบเปื่อยๆเลย ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าของที่เราได้มาเนี่ยจะคุ้มค่ากับการเล่นเป็น 50 wave 100 wave หรือเปล่านะครับสำหรับโหมด Infinite นะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละครับผม ก็ใครชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สงสัยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับอัปเดตนี้ หรือว่าอาวุธชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมว่าดีไหมคิดเห็นกันยังไงบ้างกากหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องผมมี Discord Community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ช่องเราก็มีเสื้อผ้าเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมนี่ดูด้านหลังนี่เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วบอกได้เลยนะครับว่าเปลี่ยนสีได้แบบ 100% นะครับแค่เปลี่ยนสีตัวละครของคุณนั่นเองนะครับผมสีเสื้อผ้าเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปเลยนะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเป็นเซตเลยลองไปดูกันได้นะครับที่อยู่ใต้ description เลยนะ ก็เลยคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด
Feeling เรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด